แหมคนเราต้องมีแฟนคลับเป็นของบ้างนะ
ครับผม
ถูก
อ่ะยังไงเนี่ยเครื่องไหวไหมเนี่ย
เฮ้ยเรายังไม่ได้จิ้มเลย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับ
จิ้มมา
อ๋อต้องจิ้มถ้ามีการเจิมด้วย
เล่นของเล่นของเล่นของ
วันนี้วันนี้รุ่นยังไม่ได้จิ้มเลยใช่ไหมครับ นี่ครับนี่เป็นภาพนะครับท้องถนนนะครับในกรุงเทพนะครับซึ่งเราทำการสำรวจนะครับ ทุกสิบนาทีจะต้องมีรถอีซูซุขับมานะครับอยู่ในเฟรมหนึ่งคัน แสดงให้เห็นถึงนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับไว้วางใจใช้รถอีซูซุนะครับกว่าหนึ่งล้านคันนะครับที่ขับกันอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองนี่เป็นภาพรถอีซูซุมิวเซเว่นนะครับ เห็นอยู่เป็นภาพอีซูซุมิวเซเว่นสองคันนะครับที่กำลัง เบิ้ลกันอยู่และนี่คือคำถามครับ คำถามยังไงครับบอยครับข้อนี้
จะถามว่าโอ้ยแหมกว่าจะส่งให้รอตั้งนาน ถามกันง่ายๆเลยอะ
กลัวไฟงอนครับ
เราก็ไม่อยากเล่นนะเดี๋ยวจังหวะเขาจะเสีย ถามมาตรงๆเรางอนแล้วด้วยอะถามว่าคันไหนออกก่อนซ้ายหรือขวาเท่านั้นแหละ
อ่า
เออไม่เล่นไม่อยากเล่นแล้ว ไม่เว้นให้กูเล่น
โอ้ ฟอยเอาจริงนะ
ไอ้งามไส้
แล้วใครตอบสุดท้ายใครตอบ
ก็ตอบไปสิว่าซ้ายหรือขวาออกก่อน
ซ้ายหรือขวาครับ
ให้ใครตอบอ่ะ
อ่างั้นให้ลุ้นครับ
ไม่ตอบ
ลุ้นให้เชียร์ตอบก่อนนะครับ ใช่อ่าลุ้นครับ
เอาเลยครับ
ขวาครับ
ขวาครับลุ้นเลือกขวา
อ่าเชียร์เลือกซ้าย
เพราะฉะนั้นครับ แล้วไงต่อครับฟอยครับ
ก็ถ้าเปิดแผ่นเล่นธรรมดานี่แหละ
แล้วฟอยก็งอนนะครับ
แล้วไม่ต้องโยกกูแล้วนั่นน่ะ
แล้วก็มาดูเฉลยกันครับ ซ้ายหรือขวาครับ ไปซ้ายครับเชียร์
โอ้โห ภูมิใจภูมิใจภูมิใจ
โอ้โห
โอ้โห
รอบยิ่งลึกเนี่ยเชียร์ยิ่งแบบของยิ่งมา
แพ้
เห็นไหม
ครับผม
บอกแล้วว่าหัวเราที่หลังมันดังกว่าค่ะพี่
แพ้แพ้รอบนี้มันเจ็บนะเนี่ย
ครับผม
แต่รอบนี้เจ็บสุด
เชียร์ได้ทำการล้างอาถรรพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับครับ
ขอบคุณค่ะพี่ แปดหนึ่งแปดหนึ่ง
ตอนนี้เหลือมาสองครับแบ่งกันวัดกันตัวต่อตัวเลย
ๆครับ
ตัวต่อตัวใครชนะเนี่ยผม
อ่ะ